สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นชาร์ตร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือยังเป็น ซี พี เอฟ นะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เราก็ยังชอบจากงบในไตรมาส สาม ที่จะโดดเด่นนะฮะ อีกทั้งได้ประโยชน์จากราคาเนื้อสัตว์นะฮะที่จะเพิ่มขึ้นหลัง น้ำลดลงนะฮะจาก supply ที่หายไปอีกทั้งการเป็น ผู้นำอาหารอันดับหนึ่งเนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดนะฮะจากการฟื้นตัวนะครับ ก็ราคาเหมาะสมเรามองไว้ สามสิบสี่จุดสองห้า บาทนะครับ ตัว สเตคอนสเต็กนะครับ หุ้นก่อสร้างอย่างตัวสเต็กเนี่ยยังน่าเก็บได้นะฮะโดยคาดหวังงานบูรณะต่างๆนะฮะหลังน้ำลดนะฮะจะผลักดันราคาหุ้นได้อีก สามถึงหก เดือนนะครับ แนวโน้มกำไรมี backlog หนุนให้เติบโตนะครับ ราคาซื้อขาย สอง เท่าต้นของ Price per book นะเทียบกับค่าเฉลี่ยเกือบ สาม เท่านะครับ เราก็มองเก็งกำไรนะครับ หวังผลดีหลังน้ำลดนะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ สิบสี่ บาทนะครับ ตัว บี จี เอช นะครับก็อ่อนตัวน้อยกว่าตลาดนะครับ ในฐานะที่เป็นหุ้น Defensive นะครับ ต่อภาวะน้ำท่วม แล้วก็เศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวนะครับ ขณะที่แนวโน้มการเติบโตยังมีต่อเนื่องจาก synergy ของการควบรวมกิจการของโรงพยาบาลต่างๆนะครับ บนราคาพื้นฐานปี ห้าห้า เรามองไว้ เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ตัว ดี แท็ก นะครับ แม้ จะอ่อนตัวลงบ้างนะแต่ก็ยังดีกว่าภาพรวมตลาดเยอะนะครับ สอดคล้องกับที่มองว่ากลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยได้รับ ผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่บ้าง แต่จะไม่มากนะครับ ในขณะที่ ดี แท็ก เองเนี่ยกำลัง ใกล้ประกาศงบไตรมาส สาม ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานี้นะฮะ แล้วก็หวังจะได้ลุ้นปันผลพิเศษกันในรอบนี้ราว สามถึงสี่ บาทต่อหุ้นด้วยนะครับ ราคาพื้นฐานปี ห้าห้า เรามองไว้ แปดสิบหก บาทก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ
ก็เป็น preview ของตัวไทยออยล์นะคะ แล้วก็คาดกำไรสุทธิของไตรมาสสามเนี่ยจะดีขึ้นถ้าเทียบ year on year นะคะ เพิ่มขึ้น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยลดลง สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็กำไรนี้ก็คือคาดไว้ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท กำไรต่อหุ้นก็บาทบาท ยี่สิบเก้า สตางค์นะคะ โดยในไตรมาสนี้เนี่ยกำไรที่ลดลง Q on Q เนี่ยก็เป็นผลมาจากในตัวธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยหรือไทยลูเบตเนี่ยมีส่วนต่างบิทูเมนเนี่ยติดลบ เก้าสิบสี่ เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ เนื่องจากตัวอุปสงค์ชะลอตัวลง แล้วก็ตัวธุรกิจอโรเมติกเองเนี่ยส่วนต่างผลิตภัณฑ์เบนซีนเนี่ยลดลง สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อตันนะคะ แต่ถ้าเทียบ year on year เนี่ยก็มองว่าบริษัทจะมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็มีปัจจัยหนุนมาจากตัวธุรกิจโรงกลั่นเองเนี่ยที่เราคาดว่าค่าการกลั่นไม่รวมสต็อกไตรมาสนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ สี่จุดแปดแปด เหรียญนะคะ ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ก็เป็นผลมาจากว่าต้นทุนค่าพรีเมียมของน้ำมันดิบเนี่ยที่ลดลงเหลือประมาณ สี่ถึงห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ จากไตรมาสที่แล้วเนี่ย ที่อยู่ถึง ห้าถึงหก เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ แล้วก็ตัวส่วนต่างน้ำมันก๊าซโซลีนเองเนี่ยก็คือปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเจ็ดจุดสี่ เหรียญสหรัฐต่อ บาร์เรลนะคะ ส่วนในไตรมาสนี้เนี่ยเรามองว่าตัวบริษัทเนี่ยน่าจะมีขาดทุนสต็อกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสาม เซนต์นะคะ หลังซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราคำนวณค่าการกลั่นหลังจากหักสต็อกน้ำมันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ สี่จุดห้าห้า เหรียญนะคะ เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ส่วนธุรกิจอโรเมติกเนี่ยก็ส่วนต่างพาราไซลีนเนี่ยปรับตัวดีขึ้นมากนะคะ ถ้าเทียบ year on year ก็ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์เป็น สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญ ตัวน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยส่วนต่างน้ำมันหล่อลื่น ก็เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญนะคะ ทางฝ่ายได้มีการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิปี ห้าห้า ลงเนี่ยเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ ก็ลดลง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท โดยกำไรที่ลดลงเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีการปรับลดสมมติฐานเนี่ยตัวค่าการกลั่นลงนะคะ จากเดิมที่ หก เหรียญเนี่ยเป็น ห้า เหรียญนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นผลมาจากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้ากว่าคาดของยุโรปอเมริกา แล้วก็ตัวอุปทานส่วนเพิ่มในปี ห้าห้า เนี่ยที่สูงกว่าปี ห้าสี่ นะคะ โดยในปี ห้าห้า เนี่ยคาดว่าน่าจะมีตัว supply ใหม่เข้ามาประมาณ หนึ่ง ล้านบาร์เรลนะคะ เทียบกับปี ห้าสี่ ที่มีเพียง ศูนย์จุดห้า ล้านบาร์เรลเท่านั้น ในแง่ของอุปสงค์เนี่ยในปี ห้าห้า ก็คือใกล้เคียงกับตัวอุปทานส่วนเพิ่มนะคะ โดยเรา ทางบริษัทเนี่ยก็คือคาดว่าตัวอุปสงค์ส่วนเพิ่มเนี่ยน่าจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะเราก็คงคำแนะนำซื้อสำหรับท็อปนะคะ ราคาพื้นฐานเนี่ยได้ปรับไปเป็นปี ห้าห้า เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะคะ บน พี อี ที่ เก้า เท่า อันนี้ก็ลดลงจากเดิมที่เราประเมินบน พี อี ที่ สิบสอง เท่านะคะ เนื่องจากว่าแนวโน้มกำไรของปี ห้าห้า เนี่ยหลังจากปรับลดประมาณการแล้วเนี่ยก็ถือว่าชะลอตัวลงเมื่อเทียบกับปี ห้าสี่ นะคะ โดยคาดว่ากำไรสุทธิเนี่ยลดลง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ
ปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็ Q นี้นะครับก็มีกำไรจากการขาย พี ที ที Chemical เข้ามานะครับเลยทำให้กำไรเนี่ยมีกำไรจากการขาย พี ที ที Chemical เข้ามาพันล้านนะครับทำให้กำไรสุทธินี่ออกมา เจ็ดพัน ล้าน ก็ลดลงนิดหน่อยจาก คิว สอง นะครับแล้วก็ดีขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับถ้าไม่รวมตรงนี้เนี่ยงบค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ลดลงอ่อนลงนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจปิโตร ปูนซีเมนต์กับวัสดุก่อสร้างเนี่ยเข้าสู่ low season spread ของปิโตรเนี่ยก็แทบว่าไม่ค่อยจะเปลี่ยนเท่าไหร่จาก คิว สอง หรือว่า คิว สาม ปีก่อนนะครับเพราะฉะนั้นงบเนี่ยดูแล้วได้ผลบวกจากการขาย พี ที Chemical นะครับ คิว สี่ ก็คงจะแย่ลงนะครับเพราะว่ามีเรื่องน้ำท่วมเข้ามา ทำให้ธุรกิจหลักเขาเนี่ย ปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างอาจจะมี volume หายไปเยอะนะครับในส่วนของปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าในเรื่องของเศรษฐกิจโลกเนี่ยทำให้เราปรับ spread ลดลงนะครับ คือเรา คิดว่าเรื่องเศรษฐกิจโลกจะทำให้ demand นั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะฉุดให้ราคาปิโตรเคมเนี่ยไม่ได้ดีอย่างที่คาดไว้นะครับก็เลยปรับลดลงก่อนนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้รวมผลบวกจากการซื้อกิจการปิโตรเคมีที่อินโดนีเซียแล้วก็การซื้อกิจการอื่นๆที่เหลือของปีนี้นะครับ รายได้จากกำไรจากปิโตรเคมีเนี่ยคิดเป็นองค์ประกอบของกำไรประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากปูนซีเมนต์วัสดุก่อสร้างนะครับซึ่งบริษัทเนี่ยมีส่วนแบ่งตลาดสูงสุดนะครับในเรื่องของปูนซีเมนต์อันดับต้นๆในวัสดุก่อสร้างแทบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทจะได้รับผลดีจากการบูรณะหลังน้ำลดนะครับก็ยังมี growth เพิ่มเติม อีกด้วยจากการซื้อกิจการราคาหุ้นเนี่ย เเราปรับราคาพื้นฐานใหม่เหลือ สามร้อยแปดสิบ แต่ว่าราคาหุ้นยังมี discount ค่อนข้างมากนะครับดูในแง่ P ratio ก็ยังอยู่ที่ประมาณ แปด เก้า เท่า สิบ เท่าก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับยังแนะนำซื้อด้วยมองผลดีในระยะยาวนะครับราคาพื้นฐาน สามร้อยแปดสิบ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับประกาศกำไรไตรมาส สาม อยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ล้านเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year รายได้จากการดำเนินงานขยายตัว แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q สิบหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year Cost to Income เนี่ยยังสูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม้จะลดลงบ้างนะครับเมื่อเทียบกับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของ คิว สอง แล้วก็ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ คิว สาม ปีก่อนนะครับ งบ เก้า เดือนเนี่ยมีกำไรแล้ว แปดร้อยห้าสิบหก ล้านนะครับก็ยังลดลง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ year on year จากการขยายตัว จากการขยายตัวนะครับของสินเชื่อเพื่อการพาณิชย์ เอส เอ็ม อี นะครับขณะที่ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสุทธิปรับลดลงสู่ระดับ สามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดแปดห้า จากต้นทุนการเงินที่สูงขึ้นรายได้ค่าธรรมเนียมนั้นก็ยังเติบโตได้ดีนะครับแม้จะเห็นการฟื้นตัวจาก cost to income นะครับแต่ว่า cost ตัว income เนี่ยยังถือว่ายังสูงอยู่นะครับขณะที่ coverage ratio เนี่ยยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยทำให้มีความจำเป็นในการตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับ Tier หนึ่งเนี่ยยัง แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังค่อนข้างต่ำนะครับคงคำแนะนำขายราคาพื้นฐานอยู่ระหว่างปรับ ทหารไทยนะครับ แบงก์ทหารไทย ที เอ็ม บี นะครับแนะนำซื้อนะครับไตรมาสสามอ่อนตัว Q on Q จากสำรองที่พุ่งพุ่งขึ้นมานะครับ คิว สาม เนี่ยมีกำไรอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านลดลง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ขณะที่เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ Year on Year กำไรที่ออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นผลมาจากการตั้งสำรองที่เพิ่มขึ้นมากกว่า หก เท่านะครับ Q on Q สี่ เท่า Year on Year นะครับซึ่งเป็นการตั้งสำรองสินเชื่อที่ปล่อยให้โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิที่ดำเนินธุรกิจที่มีผลขาดทุนต่อเนื่อง ห้า ปี ล่าสุดมีขาดทุนสะสม แปดร้อย ล้าน แล้วก็บริษัทนี้ได้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ ถ้าไม่นับเรื่องการตั้งสำรองเนี่ยถือว่ากำไรเนี่ยฟื้นตัวได้ดี รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเนี่ยขยายตัว หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ตามสินเชื่อ สินเชื่อ ส่วนต่างดอกเบี้ยสุทธินี่เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ และ สี่ basis point สู่ระดับ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ไม่ได้ดอกไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ส่วน cost to income เนี่ยปรับลดลง ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การกำไร เก้า เดือนเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านนะครับ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ก็เทียบเท่า หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทางฝ่ายปรับประมาณการลง เพื่อสะท้อนการตั้งสำรองที่สูงขึ้น อย่างไรก็ตามข่าวในหนังสือพิมพ์นั้น ที เอ็ม บี มีการปล่อยกู้เป็น clean loan หนึ่งพัน ล้านนะครับ ซึ่งพิจารณาเข้ามาใน คิว สาม น่าจะตั้งได้เต็มจำนวนแล้ว ทำให้สำรองที่เพิ่มขึ้นในอนาคตจะไม่สูงเช่นนี้นะครับ ทางฝ่ายได้ปรับประมาณการปี ห้าสี่ห้า ลง สี่เปอร์เซ็นต์ และ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ สี่พัน ล้านและ ห้าพัน ล้านในปี ห้าสี่ ห้าห้า นะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยปรับลดลงเล็กน้อยนะครับ จาก สองจุดหนึ่งเจ็ด ถึงอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหก ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ